ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของ Blazecity ทุกคนเนี่ยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีเข้า map ไปเล่นชิงธงกัน ก่อนอื่นเลยจุดเข้าเนี่ยจะอยู่ที่กาลาดทะเลทราย กาลาดทะเลทรายอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่นี่ค่ะ นี่พิกัด 3018 ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆไปที่ตึกสีแดงตัวนี้นี่ที่อยู่หลังเพนกวินเนี่ย มันจะเป็นร้านขายปืนนะคะ เพื่อนๆเข้าไปกันเลย เพื่อนๆมาที่จุดนี้เลยค่ะ ประตูนี้นะคะ มันจะขึ้นว่า teleport นะ อ่ะ กด E ค่ะ ทีนี้พอเพื่อนๆมาถึง map ชิงธงแล้วเนี่ย มันจะ freeze ขาเพื่อนๆประมาณ 10 วินะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยตก map นะ แล้วก็ใจเย็นๆนิดนึง โอเค นี่นะคะก็คือ map ชิงธงของเราเองค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม โอเค หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เล่นชิงธงเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆต้องการกลับเมืองใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆวิ่งมาที่ประตูสีดำตัวนี้เลย นี่มันจะขึ้นว่า teleport to city ให้เพื่อนๆกด E ไปเลย โอเคเพื่อนๆ มันก็จะพาเรา teleport มาที่ร้านขายปืนแล้วก็คือเมืองเรานั่นแหละ มันก็จะ freeze ประมาณ 10 วินะ ก็คือถ้าใครมีคอมแรงๆเนี่ยก็จะหงุดหงิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ง่ายๆ easy มากๆ ไม่ได้มีอะไรยากเลยใช่ไหมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆ บินไปแล้ว